มาเด้อจ้า กินข้าวมื้อนี้กับขาหมู เขาเจ้าว่า อย่าเฮ็ดกิน คลิปกินเด้อ บ่มีคนเบิ่งดอก ก็แม่นอยู่จ้ะ บ่มีไผเบิ่ง แต่ว่าเนื่องจากว่าเฮาบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปอย่างอื่น เฮ็ดคลิปกินแล้วก็ไปเฮ็ดงาน ก็มีเวลาเท่านี้ ก่อนไปเฮ็ดงานก็เลยเฮ็ดคลิปกินจ้ะ มาเด้อกินข้าว บ่ค่อยมีไผเบิ่งดอก เพราะว่าเฮาก็กินอาหารบ้านๆ เนาะ ออริจินอล บ่แม่นนักกินมืออาชีพ กระเทียมใส่ขาหมูจ้ะ ก็บ่ซีเรียส ก็เข้าใจอยู่ ส่วนมากคนเขาเจ้าเบิ่งแต่แนวสนุกสนานเนาะ บ่ว่าเขาเจ้าดอก ขนาดแม่นเฮา ถ้ามันบ่ม่วนเฮาก็ปัดถิ่มคือกัน เข้าใจอยู่ ดังนั้น ร้องรำทำเพลงเด้อจ้ะ ตลกให้ความรู้ คนชอบเบิ่ง คลิปบ้านๆ ออริจินอล ก็ยังหอย ได้เงินหน่อยเด้ ถ้าเฮาเอาไปลงแอปสีฟ้ามันได้เงินหน่อย ลงแอปสีแดงก็ได้เงินหน่อย อันนี้พูดเกี่ยวกับการหารายได้ออนไลน์นะคะ ว่าคลิปจากแอปสีดำสามารถเอาไปหารายได้จากช่องทางไหนได้มั่ง เอาไปใส่แอปสีดำ แอปสีแดงกับแอปสีฟ้าได้ตังค์ แต่แอปสีดำเนี่ยส่วนมากจะหารายได้โดยการปักตะกร้า มันถึงจะสร้างรายได้ได้ แนบไฟล์ตะกร้า หรือไม่งั้น ถ้าเพื่อนๆ เข้ามาดูคลิปเราแล้วเขาจิ้มกระเป๋าสีเหลืองไปดูสินค้าเขา เขาอยากสนับสนุนเขาก็จะซื้อ นั่นแหละแอปสีดำหารายได้ วันนี้สัพเพเหระจ้ะ เม้าท์มอย แซ่บๆ